ก็ไม่ค่อยมีที่ประจำเลย
มีหลายไส้
นี่ก็เป็นโตเกียวนะคะ โตเกียวนินจาเมืองพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ
เอาไส้อะไรบ้าง
เอาใส่ไข่หนึ่งแล้วก็ น้องทำเนี่ยใช้แป้งอะไรคะ
แป้ง แป้งอเนกประสงค์ทั่วไป
แป้งอเนกประสงค์ทั่วไป อ๋อ นี่ของน้องผู้ชาย
สิบบาทครับ ครับผม
ตลาดอะไรนะที่ป้าเขาบอกอะ หนองคาหนอง
แค
ฮะ
ตลาดแค
ตลาดแค
อยู่ตรงไหน
หนองคาไปจำมาจากไหน
พ่อค้าตลาดแคมันอยู่ตรงไหนเหรอ ไกลจากตรงนี้ไหม
ประมาณสิบกิโลนะครับ
สิบกิโลเรานั่งมอไซค์ไปได้ป่ะหรือหรือว่ามีรถสองแถวไหม
แล้วมีรถสองแถวไปไหม
รถสองแถวอะไรครับ
จ้ะไปตลาดแคจ้ะ
มัน มีรถสองแถวผมไม่แน่ใจมัน
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจมีรถตุ๊กตุ๊กไหมแถวเนี้ย
ไม่มี
ไม่มี
อืม
นั่งวินไปก็ได้
นั่งมอไซค์วินเนาะ
นั่งวินนะ
ช่วงนี้มีคนมาเที่ยวปราสาทหินที่นายพี่มายเยอะไหมจ๊ะ
ช่วงนี้แหละครับก็มีมาเรื่อยๆอยู่
ฮะ เริ่มมาเรื่อยๆเนาะ
นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆเลย
ช่วงไหนที่เป็นช่วงเทศกาลเธอ
ช่วงเทศกาลเที่ยวใช่ไหมครับ เที่ยวก็จะเป็นช่วงแข่งเรือ
ช่วงแข่งเออ
งานประจำปีงานแข่งเรือพระนอง
แข่งเรือพิมายใช่ เดือนไหนคะ
งานแข่งเรือมันประมาณเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
กา
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
อ๋อก่อนลอยกระทงเนาะ
อืม
ใช่ มันก็ประมาณประมาณแข่งเรือเสร็จก็ลอยกระทงต่อ
อืม อืม
เป็นช่วงเทศกาลเที่ยว
อ๋อ
ช่วงนั้นแหละครับคนจะเยอะ
คนจะเยอะอืม
แข่งเรือของกินของขายเยอะ
เออ เป็นเทศกาล
เป็นเทศกาล เต็มหมดนี่เลย
อืม
ทุกซอยทุกซอยทุกซอย
โอ
ร้าน้ค้าของกิน
ร้านค้าของกินจัดมันเป็นงานนะนะ
ต้องหา
ใช่
เออ ต้องหาโอกาสมาสักครั้งหนึ่ง
มันเป็นงานประจำปีเขา
เออ ทำน่ากินนะเนี่ย
ใส่นี่ไหมครับ ใส่ซอสไหม
ใส่จ้ะ มีซอสหวานไหมจ๊ะเอ้ยไม่ต้องใส่ก็ได้น้องเพราะว่าเราใส่ของหวานไปแล้ว
จะมี
อืม
ผมใส่ซอสแม็กกี้ให้แล้วครับซอส
เออได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าได้
จะมีเป็นมายองเนสซอสมะเขือซอสพริกพวกเนี้ย
นี่จะมีมายองเนสเหรอใส่ใส่ใส่นี่พี่อะมาแบบมายองเนสจ้ะ
เป็นมามายอง มายองเนสนะ
อืม น่ากิน อันนี้ทำเองหรือว่าไปเรียนที่ไหนมาจ๊ะ
มัน พ่อแม่ขายมาก่อนครับ
โอ
มันก็
้
ทำ
เปิดสอนไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่เปิดครับ
ไม่เปิดเนี่ย เป็นความลับนะ
มันมีใน YouTube เยอะครับคนเขาสอนใน
ใน YouTube อืม
ในในในกลุ่ม ในเพจเยอะโตเกียว
ใช่ไหม
สี่สิบห้าบาทสี่สิบเก้าบาท ค่าสูตร
เฮ้ยเธอมันเหมือนเคฟใช่ไหมโตเกียวกับเคฟนี่แป้งเดียวกันไหม
คนละอย่าง
คนละอย่างกันเนี่ย
แต่ของผมมันไอ้นี่ได้ มันทำเป็น
ประยุกต์ได้
มันทำเป็นเคฟได้เพราะเคฟผมก็ทำครับพริกเผาหมูหยอง
อ๋อ เอาเธอมีเคฟเธอไม่ไปบอกพี่อ่ะ นี่
ไม่เป็นไรทำไปแล้วเนี่ยแหละ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกินขากลับเนาะ
เออนี่ก็
มันใช้แป้งอันเดียวกันอยู่แล้วเป็นสูตรทำเป็นโตเกียวก็ได้ชิ้นละสิบบาทพริกเผาหมูหยองเงี้ยชิ้นละสิบบาทฝอยทอง
เนี่ย
เนี่ยเพราะว่ามันใช้แป้งอันเดียวกันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเคฟก็ได้เพราะว่า
อ๋อ เออพี่นิวว่า
กินเป็นโตเกียวก็ได้มันจะกินง่ายกว่ากัน
เออพี่พี่ก็ว่ามันมันมันไม่ต่างอะไรกับกับเคฟเนาะ
เพราะว่ามันใช้แป้งตัวเดียวกันไง
ใช้แป้งตัวเดียวกัน เออ
กินง่ายกว่า
กินง่ายกว่า
กินง่ายกว่าม้วนเอามันจะกินง่าย
เออเออเออใช่ใช่
อันนั้นไม่บางใช่ไหม
ใช่